ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับพบกับผม NEWKUNG GAMERTV ไทยแลนด์ วันนี้ผมก็จะมาโชว์ ไม่ใช่ดิวันนี้ผมก็จะมารีวิวแอปแอปหนึ่งครับ หา อะไร แอปนี้ไม่ใช่ว่าทูวันนี่ เอ้ย Toolbox for มินนะ เฮ้ย Toolbox for Minecraft นะโอเค ก็อาจจะเสียงเบาหน่อย พูดไม่รู้เรื่องอะ ไปกดทำไมวะเนี่ย โอเคนะครับ สำหรับเรื่องของสกินอันนี้ ก็ลอก เอ๊ะเอาไปบอกให้สกินนี้ก็ได้เอาไปรีวิวกัน ชื่อ The New ครับโอเคสกินก็แปลกหน่อยนะครับ เอาต้นแบบมาจากพี่นิวนะครับพี่นิว ค่าอันนี้นะครับ กดอันนี้ใช่ไหม เนื่องจาก ก็อีกเรื่องนี้ผมถืออย่างนี้นะครับ แต่ สองอย่างนี้ที่ผมฝึกทำอยู่อีกสองอย่างนี้ แล้วก็ ไอ้เนี้ย ไอ้ ยากระจายความ ไอ้ยากระจายวิ่งเร็วอะ คืออันนี้ของสูตรมัน โอเค ก็อันนี้ รู้สึกเริ่มขึ้น รู้สึกเริ่มขึ้นแล้ว แต่คนเฮ้ยเราจะเห็นเลยอันนี้คือของจะฟังนะ โอเคตรงนี้ ส่วนในเหล็กที่มีจำนวนหนึ่งของด้วย ท่านผู้ชมเห็นเพชรไหม เห็นเพชรไหม เพชรเพชรเพชร ตรงที่ผมชี้คือ อะไรเพชร ลืมขึ้นเลย โอเค อะไรเนี่ยของอะไรเนี่ย ไม่ได้บอกนี่ ใช้ถ่านครับ ไอ้พวกบล็อกถ่าน พวกนี้ผมบอกนะอะไรนี้ แล้วแต่ เอา สัก อย่างดีนะ โอเคเหลืออันหนึ่งด้วยเอาไว้รีวิว ใหญ่ สำหรับแอปนี้ให้ท่านผู้ชมกดไปที่ M กดไปที่แค่นี้นะครับ แล้วท่านผู้ชมเลื่อนลงมา แล้วผู้ชมก็จะ เห็นไอ้คำว่า โม ไม่แน่ใจว่าอ่านว่าอะไรอันนี้คือการที่ว่า เราจะเลื่อนตัวเอ็กซเรย์กับตัว M ว่าจะเอาไว้ตรงไหนนะ นี่เข้าใจ แต่ โอเคผมกดอันนี้กันเพื่อไม่เซฟ ถ้าเป็นนี่คือมือพอถ้าผู้ชมไว้ตรงนี้ ตรงนี้ไอ้ เซฟ มันก็จะ นะครับ ตรงนี้ โม โอเค งั้นต้องแบบนี้อันนี้ผมอ่านไม่รู้นะว่า โอเค กดเซฟ แล้วก็กดนี้ โอเคนะครับ สำหรับใคร ซึ่ง ผมก็จะมาชี้แจงด้วยนะครับว่า ผมจะย้าย channel นะครับย้ายแนว เป็นชื่อแนวคือ new อะไรนะ NEWGAMEME.TV and com แล้วก็ and มือถือภาษาอังกฤษนะครับ นั่นแหละ NEWGMEME.TV and com and มือถือภาษาอังกฤษนะครับ โอเค ของพวกนี้ผมหามาเองนะครับ เหล็กกับถ่านด้วยนะครับถ่านด้วย ครับ โอเค ซึ่งผมก็จะทำคลิปหนังด้วยนะครับคลิปหนังสำหรับใครที่อยากดูหนังอะไรก็คอมเมนต์มาใต้ล่างคลิปเลยครับ เดี๋ยวเอาให้ดู นะครับ อันนี้คือท่านผู้ชมโปรดแจ้งนะว่า
เดี๋ยวมึงมานุ่งป้ามานอนมันป้าประยุนเคยตื่นอยู่ไป
โอ้ยโอ้ย โอ้ย
ได้แม่เอาไปเก็บมาแล้วเอาลงไหน
เมื่อไอตอนที่นิวกินไข่เจียวที่นิวทำมันอร่อยอยู่ โอเค ของงานนี้มาก ใครอยากดูหนังเรื่องอะไรคอมเมนต์ได้เลย หรือว่าจะเขียนโอเค บาย บายจ้า
แต่เหมือนมันผ้าให้มันเรียบร้อยวะอ๋อ
โอ้ย
อันนี้เนี่ยเป็นอะไรออกมาตักทีวะ
เป็นไงทำไมตายังเปิดกว้างอยู่เลยอะ แล้วมันเหมือนไม่ ตอนเช้าก็อย่าให้น้องหลับเลย ตอนกลางคืนให้หลับ
ไม่ได้นะเด็กยังเล็กอยู่ก็ให้นอนทั้งวันทั้งคืนแหละ
โอเคต่อไปนี่ ชุดก็มาหน้าต่างก็มา โอเคนะ